มานั่งทำอะไรตรงนี้
นั่งเหงาๆไม่รู้จะทำอะไร
เสาร์นี้ว่างไหม
ทำไมเหรอ
เราจะไปเดินทางไกลกันไหม
ไม่อ่ะ มันเหนื่อย
ไม่ไปจริงๆเหรอ
ไม่อ่ะ แล้วเด็กจะไปเหรอ
ใช่
เดินทางปลอดภัยนะ
ได้เลยเพื่อน เดินมาไกลแล้วเมื่อไหร่จะถึงสักที เราถึงแล้วนะอำเภอมะนัง เฮ้ยนี่คือร้านขายของเราหิวอยู่พอดี
เอาเลยค่ะ
เขาเล่นอะไรอยู่น่าสนุกจัง
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ เฮ้ย นั่นใครอ่ะ เฮ้ย เดินมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ เราเดินมาจากบางสายทอง
เฮ้ย แล้วนายชื่ออะไร
เธอที่เด็
เราชื่อดาริส
เราชื่ออามีน เราชื่ออีซาน
เด็กเดินมาไกลไหม
เดินมาก็อยู่
แบบนี้ก็อยู่มากสิ
หิวมากเลย
เดี๋ยวเด็กนั่งพักอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้
ได้เลยได้เลย
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปทำกับข้าวกัน
ได้เลย มีอะไรช่วยไหม
ใส่กะปิ ใส่เครื่องแกง
ใส่มะขามแห้ง
นี่เด็กแกงส้มไก่ลองชิมดู
อร่อย
กินข้าวกันนะ กินข้าวกัน
เข้ากัน
เด็กนี่เด็กจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
คิดถึงเดะจังเมื่อไหร่เดะจะกลับมา
วันเรากลับมาแล้ว
เดะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
เดินทางไกลเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยเราเดินมาเราไปเดินไปถึงอำเภอมะนังได้เจอเพื่อนใหม่ด้วย
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เขาทำแกงส้มอร่อยมากเลย
อยากกินด้วยจัง วันหลังเราขอไปด้วยนะ
ได้เลย